ทุกดินแดนล้วนมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเงามืดของกาลเวลา บางเมืองรุ่งเรืองจนผู้คนขนานนามว่าเป็นหัวใจแห่งอารยธรรม แต่วันหนึ่งกลับหายไป เหลือเพียงร่องรอยซากปรักหักพังให้คนรุ่นหลังได้ค้นหา สิ่งที่คุณกำลังจะได้ชมไม่ใช่เพียงตำนานเล่าขาน แต่คือเศษเสี้ยวประวัติศาสตร์จริงที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ ความเชื่อ และชะตากรรมของผู้คนในยุคโบราณ คำถามคือเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และเพราะเหตุใดดินแดนแห่งนี้จึงถูกกลืนหายไปในกาลเวลา เชิญคุณร่วมเดินทางย้อนสู่อดีตไปพร้อมกัน ยามเช้าแสงแรกของอาทิตย์ส่องผ่านม่านหมอกบางๆที่ลอยเหนือสายน้ำเจ้าพระยา เสียงไก่ขันปลุกให้ผู้คนในหมู่บ้านเล็กๆ ตื่นขึ้นมาเริ่มวันใหม่ บ้านไม้ยกพื้นสูงเรียงรายอยู่สองฝั่งคลอง หลังคามุงจากเก่าแก่แต่มั่นคง บันไดไม้ทอดลงไปถึงน้ำเพื่อให้คนในบ้านใช้ตักน้ำ ล้างหน้า หรือลงเรือพายไปทำงาน เด็กเล็กๆวิ่งเล่นอยู่บนชานบ้าน บ้างปีนต้นมะพร้าว บ้างนั่งดูแม่ตำข้าวในครกไม้ เสียงดัง ตึกตัก ของสากกระทบครกเป็นจังหวะที่คุ้นเคย ในทุกเช้าขณะที่กลิ่นหอมของข้าวใหม่และปลาย่างลอยอบอวลไปทั่วเรือน ผู้ชายส่วนใหญ่เป็นชาวนา เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นสูง พวกเขาแบกคันไถเดินตามหลังควายที่กำลังลากผ่านผืนนาเขียวขจี เสียงนกเอี้ยงบินโฉบไปมาเกาะหลังควาย ภาพเหล่านี้คือความเคยชินของชาวบ้านทุกยุคสมัย แม้เหงื่อจะไหลพรากบนใบหน้า แต่เสียงหัวเราะและบทสนทนาของเพื่อนบ้านที่ช่วยกันทำงาน ก็ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ในอีกมุมหนึ่งของหมู่บ้าน ผู้หญิงกำลังนั่งสานตะกร้า บ้างก็ตากผักและผลไม้ริมชานบ้าน บ้างพายเรือบรรทุกผักสดและปลาไปขายที่ตลาดน้ำ ตลาดเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสียงเจรจาซื้อขาย เสียงหัวเราะของผู้คนและสีสันของผักผลไม้มากมาย ตรงนั้นเองไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนสินค้า แต่คือพื้นที่ที่เพื่อนบ้านได้พบปะพูดคุยและช่วยเหลือกัน เมื่อพระอาทิตย์คล้อยต่ำ ครอบครัวต่างๆ ก็กลับมารวมตัวกันที่เรือน แม่ตักข้าวสวยใส่ชามดินเผาแจกให้ลูกๆ พร้อมกับแกงกะทิหอมกรุ่นและปลาย่างจากแม่น้ำ เสียงพูดคุยเฮฮาดังคลอไปกับการกินอาหารเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยรสชาติแห่งความสุข ในยามค่ำ ไฟตะเกียงเจ้าพายุส่องสว่างเล็กๆ ริมชานบ้าน เด็กๆฟังนิทานจากปู่ย่าก่อนเข้านอน เรื่องเล่าของสงครามเก่าแก่ของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ และของผีป่าผีคลองที่ห้ามเล่นสนยามค่ำคืน ชาวบ้านค่อยๆล้มตัวลงนอนท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดและกบเขียดร้องประสานเสียงแทนบทเพลงกล่อมเด็ก ชีวิตของชาวบ้านในกรุงศรีอยุธยาอาจไม่หรูหรา แต่เต็มไปด้วยความสงบ อบอุ่น และผูกพันกับครอบครัว ชุมชนและธรรมชาติ นี่คือรากฐานของความเข้มแข็ง ที่ทำให้อาณาจักรอยุธยาก้าวขึ้นเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่ในเอเชีย เสียงกลองศึกดังขึ้นจากป้อมเมือง สำหรับชายชาวกรุงศรีอยุธยาการเป็นไพร่ไม่ใช่เพียงหน้าที่ แต่คือส่วนหนึ่งของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตั้งแต่วัยหนุ่ม ชายไทยทุกคนต้องขึ้นทะเบียนเป็นไพร่ แบ่งเป็นสองกลุ่ม ไพร่หลวงที่ขึ้นตรงต่อพระมหากษัตริย์ และไพร่สงฆ์ที่ขึ้นกับเจ้านายหรือขุนนางใหญ่ พวกเขาต้องสลับเวรปีละหกเดือนเรียกว่า เข้าเวร อาจต้องไปรับราชการทหาร ขุดคูคลอง ตัดไม้ หรือก่อสร้างพระราชวัง ยามบ้านเมืองสงบ ไพร่ก็กลับไปใช้ชีวิตชาวนา แต่เมื่อกลองศึกดังขึ้น เสียงของกลองสะท้อนทั่วพระนคร พวกเขาต้องวางคันไถจับหอก ดาบ และโล่ ออกเดินทัพเคียงข้างเพื่อนร่วมชาติ ภาพทุ่งกว้างเต็มไปด้วยกองทัพชาวบ้านที่ถูกเกณฑ์ แต่ละคนมีเพียงเสื้อผ้าผืนเดียว ดาบสั้น หอกยาว หรือธนู ควายที่เคยไถนา บัดนี้ถูกใช้ลากเกวียนสัมภาระ ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนแรงเหงื่อไหลอาบกาย แต่หัวใจเต็มไปด้วยความฮึกเหิม และความจงรักภักดี เมื่อถึงเวลาสู้รบ เสียงดาบปะทะกัน กลองศึกประสานกับเสียงโห่ร้อง กำลังใจของทหารไม่ได้อยู่ที่อาวุธ แต่คือความผูกพันในแผ่นดินบ้านเกิดและครอบครัวที่รออยู่เบื้องหลัง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้กลับมา หลายชีวิตต้องสละชีพในสนามรบเพื่อปกป้องอยุธยาให้ยืนหยัดต่อไป ผู้ที่กลับมาจะได้ชื่อว่า ผู้กล้า และได้รับเกียรติ แม้ชีวิตไพร่จะเหนื่อยยาก แต่เกียรติศักดิ์แห่งนักรบคือสิ่งที่พวกเขาภาคภูมิใจ ภายในกำแพงพระราชวังหลวง โลกของชนชั้นสูงและเจ้านายในกรุงศรีอยุธยาแตกต่างจากชาวบ้านอย่างสิ้นเชิง ที่นี่เต็มไปด้วยความโอ่อ่าหรูหราและระเบียบแบบแผน พระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลางสูงสุด สมมติเทพ ผู้เป็นทั้งเจ้าชีวิตและผู้นำแห่งแผ่นดิน ทุกพระราชพิธีที่จัดขึ้นในวังหลวง จึงเต็มไปด้วยความอลังการดังก้องทั้งนคร เจ้านายขุนนางและข้าราชบริพารแต่งกายด้วยผ้าไหมเนื้อดีจากเชียงใหม่ และลุ่มเจ้าพระยา บางผืนย้อมด้วยคราม บางผืนปักดิ้นทอง เงิน และอัญมณีระยิบระยับ ชายสวมโจงกระเบนผ้าไหมห่มผ้าเฉลียง ส่วนหญิงนุ่งซิ่นจิบงามตา ทัดดอกไม้หอมไว้ที่มวยผม เรือนของขุนนางตั้งอยู่ใกล้พระราชวัง เป็นเรือนใหญ่โอ่อ่า หลังคามุงกระเบื้องมีสนามกว้างและข้าทาสรับใช้จำนวนมาก ชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยพิธีการ ตั้งแต่การเข้าเฝ้า ฟังบัญชา ไปจนถึงการร่วมงานเลี้ยงรับรองทูตต่างชาติ เมื่อถึงเวลางานพระราชพิธี เสียงฆ้องกลองและปี่พาทย์ดังขึ้นพร้อมกัน กองทหารหลวงเดินขบวนอย่างสง่างาม ขบวนช้างศึกประดับเครื่องอลังการเคลื่อนไปอย่างช้าๆ ทุกสายตาของชาวบ้านที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้า ต่างจับจ้องไปยังพระที่นั่ง ซึ่งประดับด้วยทองคำและแก้วแวววาว เพื่อได้เห็นพระพักตร์ของกษัตริย์ผู้เป็นดั่งสมมุติเทพสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่เหนือความหรูหรานั้น ชนชั้นสูงก็มีภาระหนักอึ้งต้องปกครองดูแลหัวเมือง จัดการศึกสงคราม และรักษาอำนาจของอยุธยาให้มั่นคง พวกเขาคือผู้กุมชะตาของบ้านเมืองในทุกยุคสมัย แสงแดดยามสายสะท้อนบนผืนน้ำเจ้าพระยา ที่นี่ไม่ใช่เพียงหัวใจของอาณาจักร แต่คือเส้นเลือดใหญ่ของการค้าและความเจริญ กรุงศรีอยุธยาในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถูกขนานนามว่าเวนิสแห่งตะวันออก คลองและแม่น้ำสายใหญ่กลายเป็นถนนหลัก เรือสำเภาจากจีน ญี่ปุ่น อินเดีย เปอร์เซีย และแม้แต่ชาติตะวันตก โปรตุเกส ฮอลันดา ฝรั่งเศส ต่างก็แวะเวียนเข้ามาเทียบท่า เรือพาณิชย์บรรทุกผ้าไหมเครื่องเทศ งาช้าง ไม้หอม และสินค้าจากดินแดนไกลโพ้นถูกแลกเปลี่ยนกันอย่างคึกคัก ตลาดทั้งบกและน้ำจึงเต็มไปด้วยชีวิตชีวา เสียงพ่อค้าแม่ขายตะโกนเรียกลูกค้า กลิ่นอาหารไทยเผ็ดร้อนคลุ้งไปทั่ว แผงขายปลาสดเรียงราย ถัดไปมีผลไม้สุกหลากสีเรียงในกระจาด หญิงชาวบ้านนั่งบนเรือไม้พายขายแกงหอมฉุยและขนมไทยรสหวาน บรรยากาศเหล่านี้คือหัวใจของวิถีเมืองอยุธยา ทั้งเรียบง่ายและมีสีสัน นอกจากคนไทยแล้วยังมีชุมชนต่างชาติอาศัยอยู่ในอยุธยา เช่น บ้านญี่ปุ่น บ้านโปรตุเกส และบ้านฮอลันดา แต่ละแห่งมีวัฒนธรรมเฉพาะตน ทั้งศาสนา อาหาร และเครื่องแต่งกาย การอยู่ร่วมกันอย่างหลากหลายชั่วชาติ ทำให้อยุธยากลายเป็นมหานครนานาชาติ ที่ซึ่งพระเจ้าแผ่นดินไทยสามารถผูกสัมพันธ์กับมหาอำนาจต่างแดน ทั้งในทางการค้าและการทูต ในพระราชสำนักเอง ทูตจากแดนไกลเดินทางเข้ามาถวายบรรณาการ นำของหรูหราเช่น นาฬิกา เครื่องแก้ว เครื่องเงิน และอาวุธสมัยใหม่เข้ามาถวาย แลกเปลี่ยนกับไมตรีและสิทธิพิเศษทางการค้า ทำให้กรุงศรีอยุธยาไม่เพียงเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค แต่ยังเป็นเมืองท่าที่นานาชาติต้องจับตามอง เสียงระฆังในตลาดดังขึ้นเมื่อยามเย็น ผู้คนทยอยกลับบ้าน เรือพายค่อยๆลดลงในคลอง เมืองอยุธยายังคงสว่างไสวด้วยแสงตะเกียง และชีวิตชีวาของการค้าขาย และนี่คือภาพของนครที่ยิ่งใหญ่ร่ำรวยและเต็มไปด้วยผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ เสียงระฆังวัดดังข้ามสายน้ำ สำหรับชาวบ้านกรุงศรีอยุธยา ศาสนาไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อ แต่เป็นแก่นชีวิตและจิตวิญญาณของผู้คนทุกเพศทุกวัย ทุกเช้าผู้คนเริ่มวันด้วยการตักบาตรพระสงฆ์ เด็กๆรวมกับผู้ใหญ่ แบกตะกร้าข้าวสวย และอาหารง่ายๆเดินไปตามถนนเล็กๆใกล้บ้าน ภาพของพระสงฆ์ในจีวรสีเหลืองสดเดินเรียงแถวอย่างสง่างาม ท่ามกลางเสียงสวดมนต์เบาๆ เป็นภาพที่ชาวบ้านเคยชิน การตักบาตรไม่ใช่เพียงการถวายอาหาร แต่คือการสืบทอดบุญและศีลธรรมสู่ชีวิตประจำวัน วัดเป็นทั้งศูนย์กลางจิตใจและศูนย์กลางชุมชน ชาวบ้านมักมาประชุมพูดคุย และร่วมกิจกรรมทางศาสนาเช่น งานบุญประจำปี งานทอดกฐิน และพิธีสวดเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของนาและสวน พระสงฆ์เป็นทั้งครูสอนศีลธรรม ผู้รักษาความสงบ และเป็นที่ปรึกษาชุมชน นอกจากศาสนาพุทธ ชาวอยุธยาบางกลุ่มยังเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้องถิ่น เช่นต้นไม้ใหญ่ ศาลเจ้าป่า หรือแม่น้ำ ความเชื่อเหล่านี้ผสมผสานกับพิธีกรรมประจำปีเพื่อให้ชีวิตอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างสมดุล เช่นพิธีบูชาน้ำหรือบูชาข้าวเพื่อขอบคุณและขอพรให้ฝนตกตามฤดูกาล ค่ำคืนวัดจะส่องแสงจากตะเกียงหลายดวง ผู้คนมานั่งสวดมนต์ฟังพระเทศน์ หรือเงี่ยหูฟังนิทานพื้นบ้านที่สอดแทรกคุณธรรมและบทเรียนชีวิต เด็กๆเรียนรู้ความอดทน ความเคารพ และการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ผู้ใหญ่ได้ทบทวนชีวิตและใช้เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานและครอบครัว ศาสนาและความเชื่อจึงเป็นเส้นใยเชื่อมใจคนในชุมชน ไม่ว่าเมืองจะรุ่งเรืองหรือพ่ายแพ้ ชาวบ้านยังคงยืนหยัดบนพื้นฐานศรัทธา ความหวัง และความดี นี่คือหัวใจที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาอยู่รอดและมีชีวิตชีวาผ่านกาลเวลา หลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาในครั้งที่สอง แผ่นดินสยามเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งความพ่ายแพ้ บ้านเมืองถูกเผาผลาญ วัดวาอารามถูกทำลาย เหลือเพียงเศษเถ้าถ่านและความทรงจำที่ยังคงหลอกหลอนคนรุ่นหลัง แต่ในความพังพินาศนั้นเองได้ก่อให้เกิดบทเรียนครั้งใหญ่ที่แผ่นดินไทยไม่มีวันลืม การแตกแยกภายในคือสาเหตุสำคัญ กองทัพที่ขาดเอกภาพทำให้ไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับมหาอำนาจได้อย่างเต็มที่ แต่จากซากปรักหักพังนั้นเองได้จุดประกายให้เกิดผู้นำคนใหม่ที่จะฟื้นฟูบ้านเมืองให้กลับคืนมา และสร้างกรุงใหม่ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม เพราะแม้ศัตรูจะเผาบ้านเราได้ แต่ไม่เคยเผาวิญญาณนักสู้ของคนไทยได้เลย ถ้าท่านชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ